เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบ มีนาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของเจ้าหนูเอเดนเฮฟเวนกองหลังวัย สิบแปด ปีที่เชื่อว่าตอนนี้แฟนผีหลายคนก็เริ่มจะคุ้นหูกันบ้างและก็ได้ตามข่าวของเจ้าตัวตลอดทั้งวันนี้ครับหลังเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ลงไปวาดลวดลายในช่วงครึ่งหลังแทนเลนี่โยโรที่มีปัญหาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวซึ่งทางเฮฟเวนครับก็ไม่ทำให้แฟนผีผิดหวังเลยโชว์ฟอร์มได้เข้าตาสุดๆจังหวะสกัดบอลทำได้แม่นยำและก็นิ่งเกินวัยอย่างมากด้วยถึงแม้ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่พอสมควรนะครับแต่ทว่าเท่านี้ก็ดีเกินคาดแล้วเกินคุ้มกับราคา หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์กับวัย สิบแปด ปีที่จ่ายไปให้กับอาร์เซนอลเสียด้วยซ้ำครับแถมไม่วายแฟนบอลเมืองนอกถึงขั้นนำไปเปรียบเทียบกับเลนี่โยโรที่สโมสรซื้อมาจากลิวในราคาแพงทั้งค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยแถมอยู่ในวัยเดียวกันด้วยแต่ทว่าฟอร์มยังไม่โดดเด่นอะไรนักทั้งนี้ครับหลังเกมรูเบนอาโมริมก็ยอมรับว่าเขารู้สึกประหลาดใจมากที่กองหลังดาวรุ่งรายนี้ดูผ่อนคลายมากกับการลงสนามในโอลด์ทราฟฟอร์ดแถมเป็นการลงเจอกับทีมเก่าอย่างอาร์เซนอลด้วยพร้อมกันนี้ครับก็ยังอัปเดตอาการของเลนี่โยโรและก็รวมถึงอูกาเต้เสริมไว้ด้วยว่า เอเดนเฮฟเวนเขาเพิ่งจะอายุแค่ สิบแปด ปีกับตำแหน่งกองหลังที่เขาเล่นบวกกับเกมนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากเลยนะในการประเดิมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกของเขาเขามีความคล่องตัวและก็นิ่งมากแต่ก็มีลูกหนักในการเข้าปะทะอยู่เหมือนกันผมคิดว่าเราได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเพิ่มมาในทีมแล้วเอเดนเฮฟเวนดูชิลมากเขาดูผ่อนคลายมากจนบางครั้งผมคิดว่าเขาดูผ่อนคลายเกินไปด้วยซ้ำแต่ผมก็คิดว่าเรามีพวกเขาอยู่ในทีมดังนั้นตอนนี้เราต้องดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีก่อนเกมผมบอกเขาว่านี่ก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งเท่านั้นก็ให้เล่นง่ายๆเข้าไว้ส่วนเลนี่โยโรมีอาการบาดเจ็บที่เท้าของเขาผมคิดว่าเราจะต้องรอดูกันว่าเขาจะพร้อมหรือเปล่าสำหรับเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้และบางทีเราอาจจะได้อูกาเต้กลับมาด้วยในเกมกับเรอัลโซเซดัดซึ่งณตอนนี้ผมก็ยังคอนเฟิร์มไม่ได้นะเราก็คงต้องรอดูกันต่อไป เราไปต่อกันที่เรื่องราวของราสมุสฮอยลุนบ้างนะครับที่เกมเมื่อคืนเจ้าตัวน่ะพลาดสองโอกาสสำคัญที่จะเปลี่ยนเป็นประตูให้กับทีมโดยเฉพาะกับจังหวะที่ส้มหล่นที่กองหลังอาร์เซนอลเล่นพลาดกันเองครับบอลสุดท้ายน่ะหลุดมาถึงฮอยลุนแต่ทว่ากองหน้าทีมชาติเดนมาร์กใช้เวลากับลูกบอลนานเกินไปและเดแคลนไรซ์ก็ล้มตัวสกัดทิ้งออกไปได้ทันซึ่งกับจังหวะนี้ครับหลายคนเอามาวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะมากและแน่นอนครับว่าทาง Sky Sports สื่อใหญ่ของอังกฤษก็ไม่พลาดอยู่แล้วโดยเป็นทางเจมี่เรดแนปที่เข้ามาเป็นนักวิเคราะห์เกมคู่นี้ครับได้สับราสมุสฮอยลุนตรงๆว่ามัวคิดอะไรอยู่จนพลาดโอกาสทองแบบนี้ไปได้ซึ่งมันก็สามารถส่งผลต่อเกมและก็เป็นสามแต้มของแมนยูไนเต็ดได้เลยด้วยซ้ำโดยกับเรื่องนี้ครับเจมี่เรดแนปได้กล่าวว่า ตอนเขาอยู่บนม้านั่งสำรอง เขาคงคิดว่าขอโอกาสสักครั้งหนึ่งก็พอ แต่พอมีโอกาสจริงๆ เขากลับจับบอลแรกไม่ดี พาบอลออกกว้างเกินไป และก็ต้องพยายามใช้เท้าซ้ายปั่นโค้งเข้าไปด้วย มันช้าเกินไปนะ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงคิดว่ามีเวลามากขนาดนั้น ฟุตบอลเนี่ยมันเร็วมาก คุณต้องตัดสินใจให้เร็ว เขาพลาดได้ยังไงกัน มันอาจจะเป็นเรื่องการขาดความรู้สึกต่อเกมก็ได้ ราสมุส ฮอยลุนดูเหมือนไม่รู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวเขาบ้าง ขณะที่เดแคลนไรซ์ป้องกันได้ยอดเยี่ยมด้วย ทางด้านรูเบน อาโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ถูกสอบถามเช่นกันถึงสาเหตุที่เขาดรอปราสมุส ฮอยลุนเป็นแค่ตัวสำรองในเกมนี้ ดูนักข่าวก็จี้ถามนะครับว่านั่นเป็นเพราะฟอร์มการเล่นของดาวยิงรายนี้หรือเปล่า ที่ตอนนี้ตัวเลขก็ปาเข้าไป ยี่สิบ เกมแล้วที่ไม่ยิงไม่แอสซิสต์เลยครับโดยรูเบน อาโมริมครับก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าไม่เกี่ยวกับฟอร์มการเล่น แต่เกี่ยวกับความสด ผมคิดว่าเขาดูเหนื่อยล้าในช่วงท้ายเกมที่ผ่านมากับเรอัลโซเซดัดและเราพยายามจะลองอะไรใหม่ๆก็เท่านั้น เรารู้ว่าสองเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลชอบเล่นแบบไหน มีจุดแข็งอะไร ซึ่งเราแค่พยายามจะใช้เทคนิคที่แตกต่างออกไป เพื่อทำให้พวกเขาน่ะประหลาดใจบ้าง ก็สำหรับราสมุส ฮอยลุนฟอร์มตอนนี้ครับก็คงต้องกลับไปเรียกความมั่นใจอย่างมาก หรือว่าถ้าให้ดีหากมีข้อเสนอเข้ามาขายไปเถอะครับ แล้วก็ดันกองหน้าดาวรุ่งขึ้นมาแทนดีกว่า และก็ไปดึงกองหน้าประสบการณ์อย่างวิกตอร์ซิมเฮนหรือว่าจะเป็นวิกตอร์ยูเคเรสมาร่วมทีมให้ได้สักคนหนึ่งครับ เพื่อประคองทีมในซีซั่นหน้า และรวมไปถึงการเป็นพี่เลี้ยงให้กับเหล่าดาวรุ่งด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นชิโดโอบีแล้วคนหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีอีกหนึ่งดาวรุ่งฟอร์มแรงเหมือนกันก็คือกราเบรียลเบนเครีที่ซัดกระจุยเลยครับในทีมชุด ยู สิบแปด มากันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมบ้างนะครับหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยอาโมริมครับยอมรับตรงๆว่าเขาไม่ได้อยากจะให้ทีมเล่นเกมรับมากขนาดนี้แต่ก็ต้องจำใจเพราะว่าสถานการณ์ของทีมรวมถึงขุมกำลังที่มีครับมันไม่เอื้อต่อการให้ทีมเล่นเกมรุกเข้าใส่ดังนั้นการยอมถอย เก้าหนึ่ง เพื่อให้ทีมได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับโดยกับเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่าผมคิดว่าเราทำได้ดีแน่นอนว่าเราไม่ต้องการจะเล่นแบบนี้คือเล่นเกมรับเยอะและก็ให้คู่แข่งเล่นบอลแต่ด้วยเกมทั้งหมดและก็ด้วยลักษณะของผู้เล่นเราพยายามที่จะปรับและก็จินตนาการถึงเกมที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้วิกตอร์ลินเดเลิฟคือตัวอย่างที่ไม่ได้เล่นมากนักคาเซมิโร่ก็ดูจะสบายอย่างมากในเกมแบบนี้ด้วยมันเป็นเรื่องของคู่แข่งด้วยแหละเกมก่อนหน้านี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาเจอการไล่บีบสูงโดย พี เอส วี ไอน์โฮเฟน เล่นประกบแบบตัวต่อตัวพวกเขาทำได้ยากกว่าในรูปแบบนี้เรามีนักเตะบางคนที่ดีในจังหวะโต้กลับด้วยอย่างเช่นอเลฮันโดร กานาโชที่เกมนี้ดีมากๆมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะพยายามเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจะวิ่งไล่บีบสูงเมื่อคุณเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณไม่สามารถเล่นแบบนั้นเยอะเกินไปคุณต้องพยายามที่จะเอาชนะผมรู้ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้แฟนๆน่ะหงุดหงิดได้ซึ่งเราก็ต้องรับมือกับเรื่องนั้นและบางครั้งก็ทำในสิ่งที่ไม่เป็นที่ชอบใจนักบ้างแน่นอนเราอยากทุ่มเทให้พวกเขาเหล่าแฟนบอลได้เห็นอย่างมากและในอนาคตเราจะไม่เล่นเกมรับแบบนั้นมากเกินไปอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่ความเห็นของแกรี่เนวิลนะครับกับความเห็นของเขาหลังจบเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งจุดที่เนวิลครับมองว่าเกมนี้ถือเป็นบางอย่างที่ดีมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสามารถนำไปต่อยอดได้โดยเฉพาะเกมสำคัญที่ต้องเจอกับเรอัลโซเซดัดในเกมยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดที่สอง ช่วงกลางสัปดาห์นี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโดยแกรี่เนวิลได้เผยเรื่องนี้ผ่านทางพอดแคสต์ของเจ้าตัวเอาไว้ว่า มันอาจจะเป็นสัปดาห์ที่แย่สำหรับรูเบนอาโมริมหลังจากตกรอบ เอฟ เอ ครับแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นยังมีบางส่วนที่ฟอร์มยังไม่ดีพอแต่ได้ว่าผลการแข่งขันและก็การเล่นในช่วงครึ่งหลังนั้นดีมากผมคิดว่าเกมรับทำงานกันได้ดีเลยนะและคาเซมิโร่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเกมนี้ แต่ถ้าว่าเกมใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้กับเรอัลโซเซดัดซึ่งมันจะไม่ง่ายเลยแต่ผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีนะเพราะว่าช่วง หกสิบถึงหกสิบห้า นาทีเกมที่สเปนและมันมีบางอย่างที่สามารถมาต่อยอดได้พวกเขาจะสามารถทำผลงานในยูโรปาลีกได้ดีหรือไม่มันจะเป็นตัวตัดสินช่วงท้ายซีซั่นของรูเบนอาโมริม หลังจากนั้นครับแกรี่เนวิลก็ยังได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงครึ่งแรกที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่แต่กลับมาเล่นได้ดีในช่วงครึ่งหลังเอาไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไม่ดีเท่าไหร่พวกเขารู้สึกกดดันซึ่งก็ทำให้เล่นได้ยากแต่พวกเขาสามารถกลับมาได้เมื่อทำประตูได้ในช่วงครึ่งหลังพวกเขาสร้างโอกาสสำคัญได้หลายครั้งเลยนะแม้จะเจอความยากลำบากจากอาร์เซนอลแต่ทว่าพวกเขาก็มีโอกาสดีๆหลายครั้งเลยดาบิดรายาเซฟได้เยี่ยมหลายครั้งและรวมถึงรัสมุสฮอยลุนก็ไม่เฉียบคมมากพอด้วยเขาควรจะยิงเร็วกว่านี้เมื่อเดแคนไรส์เข้ามาสกัดและก็น่าจะแตะบอลออกไปทางด้านซ้ายผมคิดว่ารูเบนอาโมริมคงจะพอใจกับฟอร์มในช่วงครึ่งหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพวกเขามีค่า เอ็กซ์ จี หรือว่าโอกาสยิงที่คาดว่าจะทำได้ประตูมากกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยและแม้ครึ่งหลังพวกเขาจะยิงไม่ได้แต่ถ้าว่าฟอร์มในช่วงครึ่งหลังกลับดีมากๆผมเชื่อว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยอมรับได้นะหากพวกเขาน่ะเล่นแบบรับลึกแต่ก็ยังสามารถสร้างความอันตรายในการโจมตีไปข้างหน้าได้แบบนี้ปัญหาคือครึ่งแรกมากกว่าเมื่อพวกเขารับลึกแต่ไม่มีอะไรเลยในเกมรุกตรงนี้แหละต้องรีบแก้ไขโดยด่วน ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบ มีนาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ